ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าวันนี้เพื่อมาสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย พ่อบ้านพามาทำพาสปอร์ตอิหร่านแล้วนะทุกคน ถ้าจะออกนอกประเทศกลับเมืองไทยเนี่ยต้องเริ่มทำพาสปอร์ตใหม่ทั้งหมด เพราะว่าอันเก่าหมดอายุแล้ว แล้วก็จะไปทำให้น้องอนนาด้วยนะ ทุกคนเบลจะกลับไทยในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ได้จองตั๋วอะไรเลย เพราะว่าเราต้องมีหนังสือเดินทางการออกจากต่างประเทศด้วยไง เราต้องมีพาสปอร์ตก่อนนะทุกคน เราก็วันนี้พ่อบ้านก็เลยตื่นแต่เช้าพามาทำพาสปอร์ตก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เบลเข้ามา มันเป็นสำนักงานเกี่ยวกับการยื่นเอกสารก่อนที่เราจะไปทำพาสปอร์ต มันก็จะมีสำนักงานหลายที่หลายแห่งมากเลยนะที่อิหร่าน มันก็จะมีเขตปลีกย่อยอยู่ตรงนู้นตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ใกล้บ้านเบลมากที่ทำพาสปอร์ต ที่ทำพาสปอร์ตแบบนี้จะมีเยอะมากในประเทศอิหร่าน เขาจะทำไว้เป็นแบบใกล้ๆบ้าน ใกล้ที่ไหนก็ไปทำที่นั้น เราย้ายไปอยู่ตรงนี้ก็ไปทำที่นั้น เขาก็จะมีเยอะแยะมากมายแบบนี้ สำนักงานเขตตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐบาลเป็นเหมือนตม. ตำรวจตม. นี่แหละทำงานเกี่ยวกับแบบนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ตโดยเฉพาะก็จะมีมาทำงานอยู่ตรงนี้ การที่เราจะไปทำพาสปอร์ตอิหร่านเนี่ยได้เนาะเราก็ต้องเป็นคนสัญชาติของเขาก่อน เบลเองแต่งงานกับคนต่างชาติแต่งงานกับพ่อบ้านเงี้ยเบลเป็นมีสองสัญชาติ มีทั้งสัญชาติอิหร่านแล้วก็สัญชาติไทย มีทั้งพาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตอิหร่านทั้งสองอย่าง เด็กสองคนนี้ก็เหมือนกันเป็นลูกคนไทย เป็นลูกครึ่งก็มีทั้งพาสไทยแล้วก็อิหร่าน มีใบเกิดไทยแล้วก็มีใบเกิดอิหร่านทั้งสองคน เด็กสองคนนี้ก็เป็นคนสองสัญชาติเบลเองก็เป็นคนสองสัญชาติ ทำพาสปอร์ตอิหร่านนี่มาเราต้องมายื่นเอกสารก่อนวันแรกที่มาขอเอกสารพ่อบ้านเอาขอใบเอกสารแล้วก็มากรอกที่บ้านพอกรอกที่บ้านเสร็จเราก็ต้องมายื่นในสำนักงานตรงนี้ ยื่นในสำนักงานเนี่ยเขาจะตรวจสอบเราเยอะมากเลยนะทุกคนกว่าเราจะขอสแตมป์ตาให้เราแบบได้ทำพาสปอร์ตเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบหนึ่งเลยเขาจะตรวจสอบสามีเรานะที่นี่ตรวจสอบการแต่งงานของคนอิหร่านก็คือเราไม่ได้แต่งแบบโอ้ผูกแขนกันให้ผู้ใหญ่รับรู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วนะแบบนี้จะไม่มีจะมีเฉพาะที่แบบว่าเซ็นเท่านั้นจดทะเบียนสมรสเท่านั้นมีเป็นหลักเป็นฐานการแต่งงาน หนึ่งเลยเราจะเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเราต้องให้สามีอนุญาตเพราะว่าเราแต่งงานแล้ว ลูกเหมือนกันลูกกฎหมายของอิหร่านก็คือเราจะลูกน่ะเป็นของฝ่ายชายเป็นความดูแลของฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงไม่สามารถ เอาลูกออกไปได้ ถ้าฝ่ายชายไม่อนุญาต นี่คือกฎหมายของอิหร่านนะ แล้วเราแต่งงานกับสามีเราก็เป็นสมบัติของสามี สามีจะต้องอนุญาตเราเซ็นรับรู้เซ็นรับรอง มีสแกนนิ้วมือทั้ง 5 นิ้วด้วยนะทุกคนตอนที่ไป เซ็นใบอนุญาตที่เขาไปกรอกข้อมูลเขาตำรวจอยู่ตรงนั้นเขามองเบลตลอดเลยเขามองแล้วเขาก็มองตามองสีผมว่าเราโกหกไหมนู่นเนี่ยเขาจะตรวจสอบทั้งหมดทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ถามเบลอะไรเยอะมากนะเขาถามพ่อบ้าน เพราะว่าพ่อบ้านน่ะตัดผมโกนหนวดใช่ไหมพอในรูปกับตัวจริงมันไม่เหมือนกันเออพอโกนหนวดมันก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนพอตัดผมมันก็เป็นอีกคนหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างงี้พ่อบ้านนะเอาบัตรประชาชนน่ะที่อิหร่านก็คือถ่ายครั้งเดียว forever เลยนะทุกคนมันเปลี่ยนไม่ได้ห้ามหายเออเก็บไว้ดีๆถ้าหายแล้วก็คือทำใหม่นี่รอนานเป็นชาติชาติหน้ายังไม่ได้เลยจ้ะบอกเลยบัตรประชาชนที่นี่ยากมากอย่าให้หายเด็ดขาด แล้วพ่อบ้านก็เลยเอาบัตรใบขับขี่น่ะให้เขาเขาก็เลยว่าโอ้โอเคหน้าเหมือนกันแต่คือบัตรประชาชนมันนางมีหนวดเยอะมีผมเยอะอย่างเงี้ย ตำรวจเขาก็เลยไม่ค่อยเชื่อเท่าไรเออเขาตรวจสอบพ่อบ้านนี่เยอะเพราะว่าสามีคนที่คนมันโกหกกันเยอะอะทุกคนสามีแล้วก็สามีจริงหรือเปล่าไปลักลอบแต่งงานมาหรือเปล่าเขาจะตรวจสอบเพราะว่ารายชื่อมันก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดพอเขียนชื่อเบลลงไปเนี่ยมันจะบอกเลยพ่อแม่ชื่ออะไรเกิดจากไหนมาจากประเทศอะไรเขารู้หมดทุกคนนี่แหละก็ไปทำเขาตรวจสอบก็แต่ว่าเขาก็ตรวจสอบแล้วเขาก็ ตรวจหลายอย่างแล้วก็เขาก็ให้ผ่านสแตมป์ตราให้เราเนาะพอเรา กรอกเอกสารตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยเราได้ตราสแตมป์มาแล้วเราก็จะพาน้องอนามาถ่ายรูปเพราะ จะไปถ่ายรูปในตรงที่เหมือนเราไปถ่ายพาสปอร์ตน่ะเด็กๆทำไม่ได้ก็เลยให้ต้องมาถ่ายรูปในสตูดิโอแบบนี้ ก็เลยพาน้องอนามาถ่ายที่รูปที่สตูดิโอเป็น บัตรเล็กๆนั่นแหละเออเราค่อยไป สถานที่ทำพาสปอร์ตจริงๆทุกคนทำพาสปอร์ตมันก็ทำไม่ยากหรอกทุกคนแต่ถ้าเราจะแบบเราแต่งงานแล้วอย่างเช่นคนยังไม่แต่งงานอายุ
นั่งดีๆนะ นั่งนิ่งๆนั่นนะคะ ที่จะได้กิน นะ آقا
18 ปีขึ้นไปเขาก็มาทำเองก็สามารถเดินทางออกไปได้เองแต่เรานี่แต่งงานแล้วเราเป็นสมบัติของสามีที่อิหร่านเขาจะมีกฎหมายไว้ชัดเจนนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยนะเบลก็เลยนั่งถามพ่อบ้านว่าเอาถามจริงๆจังๆเบลเองก็เพิ่งรู้นะว่าถ้าจะออกเดินทางออกนอกประเทศถ้าสมมติว่าเบลกินหัวกันกับผัวเลิกกันอย่างเงี้ยยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากันอย่างเงี้ยเบลสามารถเดินทางออกไป
دوام بگیری.
คนเดียวได้ไหม จะเมียได้ไหม พ่อบ้านก็บอกว่าไม่ได้ ต้องแบบว่าไปหย่ากันก่อนเป็นหลักเป็นฐาน จะไปค่อยไป แต่ว่าไม่สามารถเอาลูกไปด้วยได้ เพราะลูกก็คือกฎหมายที่นี่เขาบัญญัติไว้แล้วว่าลูกเป็นสมบัติของพ่อถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ที่อิหร่านเลยนะทุกคน เบลว่าถ้าจะเอาลูกไปพร้อมกันอย่างเงี้ย ไปกับเบลเนาะ 2 คนผัวไม่ได้ไปด้วย เขาก็จะต้องมีใบรับรองมีลายเซ็นของพ่อบ้านมี สแกนนิ้วมือทั้ง5นิ้วเลย พ่อบ้านนางก็เล่าให้เบลฟังเนาะ เบลฟังพ่อบ้านเล่ามาแล้วก็ดูยากเหมือนกันนะทุกคน ตอนแรกก็ว่าเวลาทะเลาะกันนี่ใจนี่เราก็อยากหนีไปเนาะ แต่เอาความเป็นจริงถ้าจะไปมันยากนะทุกคน มันต้องแบบมีใบเอกสารกำกับรับรองนะ ถ้าใครที่จะมาแต่งงานที่อิหร่านนะ แบบต้องคิดทบทวนศึกษากฎหมายให้ดีๆเลยนะ ว่ามันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามาอู้ฉันรักเขาเดินทางมาเหมือนเบลนี่อุ้ยใครพูดอะไรก็ไม่ฟังใครรั้งยังไงก็ไม่อยู่ จะมาอย่างเดียวหัวชนฝา มาจ้ารักเขามากมากฎหมายไม่รู้หรอกแต่งงแต่งงานได้เงินค่าชดเชยค่าสินสอดไม่ทราบค่ะ ฉันรักเขาฉันจะมาอย่างเดียวจ้า ก็แทบจะแหกดากเขาดมแล้วค่ะ มาหาเขาอย่างเดียวทุกคน พอมารู้จริงๆ เพิ่งมารู้วันนี้นะเนี่ยว่ามันมีกฎหมายแบบนี้ด้วย ว่าถ้าสมมุติว่าเราทะเลาะกัน เบลก็ถามพ่อบ้านตรงๆเลยนะ ถ้าสมมุติว่าฉันกับเธอทะเลาะกันน่ะ ฉันจะสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เลยไหม ไปหรือแบบไม่บอกได้ไหม แบบแอบไปอย่างเงี้ยได้ไหม พ่อบ้านบอกว่าไม่ได้ ถ้าเธอสมมุติว่าเธอแอบไปน่ะ เธอเอาแอบเอาลูกไปด้วยน่ะ ตำรวจจับเธอแน่นอน นางก็บอก โอ้ เบลกลัวเลยนะคราวนี้ ไม่ เบลก็เลยว่าไม่เอาไปหรอก มึงเลี้ยงเอาเลยจ้า ถ้าจะไปได้จริงๆ พ่อบ้านก็บอกว่าต้องแบบว่าเราต้องหย่ากันจริงๆก่อน มีใบเอกสารอย่างเดียวก็ไปเลย จะไปไหนก็ไป พ่อบ้านนางก็ไล่เบลอย่างนี้เลยนะทุกคน พูดหยอกเล่นกันเฉยๆนะทุกคน นางไม่ได้ไล่เบลจริงๆหรอก เพราะว่านางก็รักเบลไง นางจะไปไหนได้ล่ะ ถ้าไล่เบลไปนี่ไม่มีใครมาเล่นหนังอินเดียกับนางนะจ๊ะ บอกเลย ใครจะสู้เบลได้ วิ่งข้ามเขาวันละ 7-8 ลูก ไม่มีใครสู้เบลได้หรอก เบลมันนักวิ่งมาราธอนจ้า บอกเลย <laughs> พาน้องอนาถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็ย้ายสถานที่จากฝั่งนู้นย้ายมาตรงข้ามนี้มันก็จะมีอีกตึกหนึ่งที่เขา จัดตั้งเป็นสำนักงานขึ้นเอาไว้ถ่ายพาสปอร์ตโดยตรง เราเข้าไปหาตำรวจเสร็จแล้วเราได้สแตมป์ตาเรียบร้อย เราก็จะมา ลำดับต่อไปก็คือเรามาถ่ายพาสปอร์ต คราวนี้เราก็จะเอารูปมาให้เขา แล้วเบลก็จะไปนั่งถ่ายรูปนะ เขาก็จะเหมือนที่เราไปถ่ายพาสปอร์ตทั่วไปนั่นแหละ ก็จะมีห้องให้เราถ่ายรูป แล้วก็จะเดินเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเป็นสำนักงานไม่ใหญ่นะทุกคน เป็นก็เล็กๆเนาะ พอเข้าไปนะใช่ไหม เขาก็ให้พ่อบ้านน่ะไปกรอกเอกสารของน้องอนา แล้วเบลเขาก็เลยบอกว่าให้เบลน่ะมาถ่ายรูปพอเวลาถ่ายรูปเราจะต้องคลุมผมใส่ผ้าคลุมผมสีดำนะทุกคน อย่างที่เบลเคยบอกไปสีดำเป็นสีที่สุภาพที่สุดในประเทศอิหร่านนะเราจะใส่เบลใส่เสื้อสีดำแล้วก็ใส่ผ้าคลุมผมสีดำผมเนี่ยเราจะไม่เปิดผมเลย เราจะรวบผมขึ้นให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดให้มิดชิดเหมือนเป็นคนอิสลามนี่แหละเราก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเช้าก่อนที่จะออกจากบ้านเนาะพ่อบ้านนางก็บอกไปว่าไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้นะ เพราะว่าเราจะไปถ่ายพาสปอร์ตด้วยเผื่อว่าตรงที่เราไปยื่นเอกสารไปหาตำรวจน่ะไปตรวจเอกสารก่อนน่ะไปเอาสตาสแตมป์น่ะ ถ้าคนมันไม่เยอะพ่อบ้านบอกว่าถ้าคนมันไม่เยอะถ้ามันเสร็จเร็วเราก็จะไปถ่ายพาสปอร์ตต่อเลย แต่ถ้ามันคนเยอะเราก็กลับมาบ้านเบลก็เลยว่าไม่แต่งหน้าเลยเหรอนางก็เลยบอกว่าก็ใช่ไงถ้าเราไปถ่ายบัตรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปสถานที่ราชการเขาก็ไม่ให้แต่เราแต่งหน้าเข้มไงนะทุกคนไม่ให้แต่งหน้าเลยไม่แต่งได้ยิ่งดีมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะที่อิหร่านนะเบลก็เลยบอกว่าขอเขียนคิ้วสักหน่อยเดี๋ยวปัดแก้มทาปากสักแบบแต่งเหมือนไม่แต่งก็ได้ให้มันมีสีปากสักนิดนึงเบลก็ว่าถ้าออกนอกบ้านนะถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็คือกลัวคนตกใจกลัวคนแบบโอ้ยคนอิหร่านเขายิ่งเป็นคนหัวใจวายเก่งทุกคนเผลอๆแบบตกใจนิดเดียวหัวใจวายเป็นลมล้มลงทำไงขนาดผัวอยู่บ้านยิ่งเป็นลมเก่งจ้ะยืนหนึ่งเรื่องเป็นลมไม่ได้เราต้องแต่งหน้าออกบ้านด้วยสักนิดนึงเพราะบ้านนางอยู่กับเบลตลอดเวลานางชินแล้วนางเห็นหน้าเบลแบบนู้นนางชินไปแล้วแต่คนอื่นนะเขาไม่ได้เห็นหน้าเราตลอดเวลาเขาจะชินได้ไง ออกไปนี่เขาตกใจหัวใจวายตกใจช็อกเราอุ้ยอีนี่ผีมาจากไหนเป็นลมล้มตึงไปเรียก ambulance มาโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันต้องเขียนคิ้วสักหน่อยทาปากสักนิดปัดแก้ม ปัดปัดไปเดี๋ยวปัดไปเดี๋ยวมันก็อ่อนเองนั่นแหละเราก็นิดนึงสักนิดนึงเบลก็เลยแบบวันนี้เขียนคิ้วนิดนึงตานี่ไม่ได้แต่งเลยทาปากเบลก็ทาแบบพอมันมีสีปัดแก้มนิดๆพอแบบให้มันเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้าง จะเอาแบบหน้าสดมาถ่ายบัตรเลยมันก็โอ้ยถ่ายรูปติดบัตรเนาะค่ะสักนิดนึงก็ยังดีพอไปถ่ายรูปนะทุกคนเบลฟังเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาพูดอะไรเนาะเขาบอกให้เบลสแกนนิ้วมือแบบให้เราแบบนั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยก็แบบฟังไม่รู้เรื่องพ่อบ้านก็วิ่งไปวิ่งมาทั้งบอกเอกสารเรื่องของน้องอนากับคนนี้ก็วิ่งมาหาเบลก็ให้เบลทำแบบนี้ผัวนี่หัวหมุนมากเวลาไปทำเอกสารนะทุกคนเบลฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเขาพูดเร็วแล้วคนมันเยอะแล้วมันเสียงดังเราจับใจความไม่ได้หรอกฟังไม่รู้เรื่องเลยล่ะตอนที่อยู่ ในสำนักงานตอนนี้นะทุกคนพ่อบ้านก็คุยกับเขาใช่ไหมเบลก็ทำท่าแอบถ่ายน้องอนาไปน้องอดินไปแต่ความจริงก็คืออยากถ่ายให้ทุกคนดูมากแต่มันก็ทำไม่ได้อะนะทุกคนก็ทำได้แค่นี้ก็ดูไปแค่นี้แล้วกันนะพอเขากรอกเอกสารเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาเซ็นรับรองแล้วก็ตรวจสอบเอกสารว่าชื่อภาษาอังกฤษเราถูกไหมตรงกันกับใบเกิดเราไหมนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะรอนะรอประมาณ7วันพอครบ7วันเขาก็จะส่งพาสปอร์ตของเราทางไปรษณีย์ไปตามที่อยู่ที่เราให้ไว้เหมือนในประเทศไทยเลยจะเหมือนกันแล้วเราก็จ่ายเงินเขาทั้งหมดที่พ่อบ้านจ่ายเงินไปค่าพาสปอร์ตที่ของประเทศอิหร่านที่ทำพาสปอร์ตอิหร่านวันนี้เนาะของน้องอนาจ่ายไปประมาณ350บาทเนาะของเบลก็คือประมาณ450บาทอยู่ประมาณนี้ทั้งสองคนค่าบาทเซ็นรับรองเอกสารแล้วก็ค่าทำพาสปอร์ตก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ทุกคนอีก7วันเราก็รอรับพาสปอร์ตได้เลยเขาจะส่งมาตามที่อยู่ที่เราให้ไว้เนาะทำพาสปอร์ตเสร็จก็ขากลับบ้านพ่อบ้านพาแวะซูเปอร์ก็เลยซื้อน้ำผลไม้มาฝากน้องสองคนที่เขาเก็บขวดขายอยู่ตรงนี้ประจำหน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็มาเก็บขวดอยู่ตรงนี้ตลอดเนาะทุกคนมาแบ่งปันให้เขาด้วยให้เขาได้กินขนมอร่อยๆเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ